สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมก็ทักทายกันช่วงเย็นนะครับ FC <coughs> ยุงก็มีเหมือนกันนะเนี่ย คุณวารุณีนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เข้ามากันแล้วก็ทักทายกันแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้มีเรื่องอะไรนะครับ วันนี้นะ ก็ 4 กก็เป็นไปตามช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ ก็ฟาดฟันกันไปฟาดฟันกันมานะครับ เกี่ยวกับส่วนมากก็จะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ เรื่องส่วนตัวก็ไม่ได้มีอะไร แต่เรื่องเขมรเนี่ยมันเข้มข้นเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ไงมันไม่ใช่เรื่องหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องประเทศชาติเนี่ยมันก็เลยใหญ่ มันมีผลกระทบกันเยอะแยะมากมายนะไล่ตั้งแต่ส่วนบุคคลนะครับ ระดับตำบลนะครับ ตำดับหมู่บ้าน ระดับหมู่บ้าน ระดับตำบล ระดับอำเภอ แล้วก็มาระดับจังหวัดเลยนะครับนะมันมีผลกระทบเยอะแยะ มันก็เลยเป็นวงกว้างมันใหญ่แล้วมันมีเรื่องมากมายอ่ะนะเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่โดรนนะครับ โดรนก็มีการตรวจสอบแล้วก็มีการจับนะครับ มีการตรวจสอบที่ขายโดรนนะครับนะว่ามันขายเอาไปทำอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีการสะสมโดรนไว้เยอะเป็นหลายหลายเป็นสิบสิบตัวนะก็ต้องไปสอบสวนว่าคุณเอาไปขายหรือเอาไปทำอะไรมันต้องมีการสอบสวน เพราะว่าโดรนช่วงนี้เขาระงับการบินนะครับ ไม่ให้บินแล้วก็จับเขมรได้นะครับ FC จับไอ้สายลับของเขมรก็คือเป็นหน่วยรบพิเศษด้วยนะครับนะBHQ นะครับ ก็จับได้ ก็บอกว่าลาออกจากทหารแล้วนู่นนี่นั่นนะก็ต้องตรวจสอบไปนะครับ เพราะว่าเราไม่เชื่ออยู่แล้วไง ว่าลาออกมาจริงหรือเปล่าหรือยังไงมันดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผล มีชุดทหารเพียบเลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่ายังไงก็โดนสอบเค้นเยอะมากอ่ะเอาพูดง่ายๆแล้วเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย รายได้หายกิจการโดรนใช่ใช่นะวิรุธนะครับ คือตอนนี้ขายไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาไม่ให้บินไงเมื่อเขาไม่ให้บินขายไม่ได้อยู่แล้ว ก็ ไม่รู้ละใครขายเนี่ยเขาก็ต้องมาตรวจสอบแล้วว่าคุณขาย แล้วซื้อไปก็ทำอะไรไม่ได้อีก ช่วงนี้บินการกระทรวงเกษตรเนี่ยก็คงจะห้ามแล้วมั้งนะครับ ไอ้โดรนที่เอาขึ้นไปบินพ่นยงพ่นยาเนี่ยนะ เขาคงจะห้ามอยู่แหละ ช่วงนี้ไม่ไว้วางใจไงเพราะว่า ยิ่งเป็นชายแดนด้วยนี่โอ้โหแล้วพูดง่ายๆว่าบินไปไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ มันมีส่วนสำคัญทั้งนั้นมึงบินมาตรวจสอบหรือบินมาตรวจเช็คสถานที่ต่างๆหรือเปล่าอะไรเนี่ยมันคิดไปได้หมดไง โดรนเนี่ยมันคิดไปได้หมดเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตการณ์นะ แล้วก็ อีกข่าวหนึ่งนะครับ FC ได้ข่าวเขมรจะมีการเปิดรับ สมัครทหารใหม่นะครับนะ เพราะช่วงนี้ทหารมันขาดแคลนเนี่ย <coughs> ทหารขาดแคลน แอดเพิ่งรู้นะว่าเงินเดือนทหารประมาณ 1,500 <laughs> เงินเดือนทหารประมาณ 1,500 โอ้โหตายแล้วมันมาเป็น มาทำงานที่ไทยเดือนวันละ300มันต่างกันเยอะเลยอ่ะบอกตรงอ่ะ 1,500 เดือน 1,500 อะไรใครจะกล้าไปนะครับ เดือนละ 1,500 คิดดูที่โอ้โหมาไปเอาชีวิตไปแลกเลยนะ 1,500 เลยนะแล้วตุยไปแล้วก็ไม่ได้อะไรด้วย ตุยไปแล้วก็แล้วกันไปเห็นไหมแล้วจะไปสู้เพื่ออะไรวะเนี่ย แต่ไอ้นั่นน่ะแพง ทหารไอ้นั่นน่ะแพงไอ้ทหารไอ้ BHQ อ่ะ แพงไอ้ตัวนั้นน่ะแพงประมาณ 15,000 มันต่างกันเยอะเลย10 เท่าอ่ะ ประมาณ 15,000 เห็นไหม แล้วก็ได้อาวุธครบแล้วก็นะครับ คุณทันนี่นะครับ สบายดีนะครับ ก็ทักทายกันเนาะ ก็นี่แหละนะครับ FC มันก็เลยทำให้เราเอามาเปรียบเปยกันได้ไง ทหารแล้วสวัสดิการก็ไม่มีด้วยสวัสดิการไม่ต้องถามนะครับเขมร กินข้าวหรือยังยังเลยนะครับเดี๋ยวลงไลฟ์นี่แหละคงไปหากินนะครับ ตอนนี้ก็เลยทำให้มัน ลำบากอะเอาพูดง่ายๆตอนนี้นะ สถานการณ์เขมรไม่ดีแล้วได้ข่าวนะครับ FC <coughs> ไอคนที่อยู่แถวปราสาท นะที่มันเข้าไปยึดครองอ่ะทหารเขมรนะเข้าไปยึดครองในปราสาทตาควายอ่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันออกไปทำธุระอาจจะออกไปปลดทุกข์ปลดอะไรไป2 คนนะครับ แล้วได้ข่าวนะ FC นะได้ข่าวว่าต่อหลุมนะครับต่อยตุยเลย สมควรแล้วนะ นะ สมควรแล้วเอาบอกตรงว่าสมควรแล้วที่ต่อหลุมนะครับไปต่อยมันอ่ะ มันไปนั่งมันนั่งปลดทุกข์หรืออะไรนี่แหละนะ มันไปถ้าไม่โดนต่อก็โดนไอ้ กับดักของมันเองอ่ะนะโดนไอ้เนี่ย ชอบตรงหัวเราะเหรอ <laughs> อ้าวมันอย่างนั้นจริงๆนะ ไปทำทหารไปทำอีท่าไหนไม่รู้ต่อหลุมต่อยตุยไปเลย2 คน ลุมต่อยเลย แอดนี่เจอต่อยที่นี่นะมันไม่ใช่ต่อหลุมนะ มันเป็นต่อที่มันทำรังอยู่บนต้นไม้อ่ะต่ออ่ะแล้วทำรังแบบกลมๆอ่ะเคยเห็นไหมกลมๆแล้วมีรูอยู่ตูดมันอ่ะ รูอยู่ตูดมันแล้วมันก็กลมๆลายๆหน่อยๆนะครับนั่นแหละแอดโดนมันต่อยประมาณ 3-4 ตัวต่อยที่หัวเนี่ย โอ้โหต้องไปโรงพยาบาลนะ FC ต้องไปโรงพยาบาลนะขนาดต่อยขนาดนั้นนะ ยังโอ้โหพูดง่ายเกือบตุยอ่ะ บอกตรงนะเกือบตุยแล้วคิดดูว่าต่อหลุมเนี่ยเขาบอกว่าโหดแท้ ตุย <laughs> ทหารเขมรตุยครับเจอต่อหลุมเข้าไปโอ้กรรมเวรของมันแท้ๆนะเอ็ดว่านะเอาจริงนะ คือไม่ตายเพราะต่อก็ตายเพราะไอ้ อะไรนะระเบิดทุ่นระเบิดของตัวเองนี่แหละแสบไหม เอาไปวางไว้แล้วก็ ออกไม่ได้นะครับอยากจะออกก็ออกไม่ได้ มาลีเหรอ มาลีนี่เชื่อไม่ได้นะครับบอกตรงว่ามาลีนี่อย่าเอามาพูดเลยนะมาลีเดี๋ยวก็จะโมโหนะจะด่ากันนะมาลีเนี่ยมาลีนี่ตัวแสบเลยตัวบิดเบือนเลย ทุกวันนี้มันก็บิดเบือนตลอดอ่ะ มันคิดดูสิตอนนี้มันออกข่าวว่าคนไทยเนี่ย ปล่อยสารเคมี มันบอกว่า ไอ ชาวบ้านอยู่แถวเขตชายแดนอยู่ไม่ได้ต้องอพยพกันเขาว่างั้น เป็นมลพิษเลยเขาว่างั้นต้องหนีเลย เห็นไหม มันปล่อยสารลงมาเขาว่างั้นว่าฝั่งไทยเนี่ยปล่อยสารลงมาทำให้ พวกน้ำพวกคลองพวกอะไรนะครับนะ มันว่าอย่างนั้นเนี่ย ก็ยังงงว่าเอ้า ก็ถามหน่อยแล้วว่า แต่คุยกันบอกว่ามีข่าวออกมาว่าจะเอาไอ้ปูนขาวไปโรย แต่ถามว่า มันจะหายไหมแอดก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหายหรือเปล่านะ เอาปูนขาวไปโรยเอาไปโรยตามศพจริงๆเนี่ย แม่ทัพเราบอกแล้วว่าให้เขมรมันขึ้นมาเก็บศพให้หมดเลยมันก็ไม่เก็บหรอกมันจะไปเก็บทำไมมันเหม็นนะ ถ้าใหม่ๆมันก็พอจะทำได้อยู่แต่นี่มันโอ้โหมัน10 วันเข้าไปแล้ว มันจะเก็บได้ไหมล่ะถามหน่อยมันเก็บไม่ได้แล้ว ใครจะมาเก็บ ก็จัดการให้พวกนกพวกกาเนี่ยเก็บอะนะพวกสัตว์ป่ามาเก็บไป ตอนนี้มันเหม็นเหม็นพูดง่ายเหม็นเป็นเดือนไม่ต้องคุยละเหม็นเป็นเดือน แล้วการที่มันจะมาบุกอีกครั้งเนี่ยคงจะยากแล้วล่ะนะมันจะมาไหมล่ะ <laughs> มันจะกล้ามาไหม มันจะกล้ามาไหมแค่มันผ่านดงเหม็นเนี่ย ดงเหม็นเนี่ยมันก็ไม่กล้าแล้วลุยดงเหม็นเข้ามาดิ มันจะกล้าไหม ดูเขมรมันทำอะไรแปลกๆนะ FC นะมันทำอะไรแปลกๆบอกให้มาเก็บมันก็ไม่มาเก็บ แล้วชาวบ้าน ถามว่าชาวบ้านเขาจะมาเก็บไหมเขาก็ไม่เก็บหรอก ไหนๆก็ไหนๆแล้วใครจะกล้าลุยเข้ามาหา เดี๋ยวโดนกับระเบิดเข้าไปอีกซวยอีกนะครับแอดพูดได้เลยว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเอากับระเบิดมาวางไว้เต็มเลยนะตอนนี้นะ ไอแถวเขตชายแดนเอามาวางไว้ทั้งฝั่งเราด้วยล่ะเราจะบุกไปหรือว่าจะเคลียร์ตรงนั้นน่ะ อย่างน้อยก็ต้องไปเคลียร์ไอ้พวกกับระเบิดให้หมดก่อนแล้วก็พวกศพพวกอะไรพวกนี้ อีกเยอะเลยล่ะ แต่เราคงไม่ทำละไอ้เก็บซากศพเนี่ย แต่ไอ้ทุ่นระเบิดเนี่ยต้องเคลียร์แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งต้องเคลียร์มันก็ไม่กล้าจะบุกมาเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไอ้ คนฝังเนี่ยมันอาจจะตุยไปแล้วก็ได้ แล้วเหลือไอ้คนใหม่ๆที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันก็คงไม่กล้าเข้ามาเท่าไหร่หรอก ตอนนี้นะก็ต้องคอยดูต่อไป แต่ มันจะบุกวิธีอื่นนะบุกด้วยใช้โดรนนี่แหละนะครับใช้โดรนบินแล้วก็อาจจะใช้โดรน พีชีพอ่ะ มันจะใช้แบบนั้นอ่ะ แล้วลักษณะว่ายิงไอ้ ปืนใหญ่เข้ามาเอาแต่ว่าใช้ทหารราบเนี่ยคงน้อยลง มันอาจจะบุกเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันโดนมาเยอะแล้วเอาพูดง่ายๆตอนนี้โดนมาเยอะแล้ว มันยังเก็บไม่หมดเลยถ้าเอามาเพิ่มอีกตุยเพิ่มอีกก็ จบกันงานนี้นะ แต่ที่แน่ๆมารับสมัครทหารแล้วอ่ะ มันบอกจะรีบ ปีหน้านี่รับสมัครบังคับเลยอ่ะ คือบังคับเป็นทหารนะเอาพูดง่ายๆดีกว่าบังคับเป็นทหารนะตอนเนี้ย เด็กๆเด็กๆเนี่ยเอาหมดอ่ะ ก็มันเป็นอะไรที่มันแสบมากนะไอ้พวกนี้นะ มันไม่สนใจ ประชาชนเท่าไหร่ แล้วถ้าไม่เป็นก็ไม่ได้อีกเป็นแล้วเนี่ย ไม่มี ประสิทธิภาพแล้วก็ สวัสดิการก็ไม่มี ไม่มี เงินเดือนขี้หมาแค่นั้นมันจะไปพอกินไม่ถามหน่อยมาม่าก็แพงอยู่แล้ว ไม่จริงโอ้โหไม่จริงหรอกมันจะไปเคารพอะไรล่ะมันอยู่ประเทศมันมันจะไปเคารพเผลอๆมันจะ พูดง่ายๆมันจะเอาธงมาเหยียบด้วยซ้ำไป เห็นไหมตอนที่มันออกข่าวอ่ะ ผู้หญิงยังเอาธงชาติมาเหยียบเลย ผู้หญิงอ่ะสองคนอ่ะไม่รู้มันทำงานที่ไหนเขาก็ตามล่าตัวมันอยู่เนี่ยเอาเพื่อ มันเป็นไอ้เนี่ย มันเป็นกระดาษอ่ะเป็นรูปธงชาติอ่ะแล้วก็มาเหยียบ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  ยังไม่รู้เลยนะครับคุณ TYR นะครับยังไม่รู้เลยว่าจะกินข้าวกับอะไร อาจจะเป็นไข่เมนูไข่นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ ไม่รู้จะกินข้าวกับอะไรดีนะ ตอนนี้เมนูที่เหลือๆอยู่ก็น่าจะมีไข่ ก็จะหมดแล้ว เปลืองแต่อาหารแมวนี่แหละนะครับ ก็ว่ากันไปแหละตอนนี้นะครับ ก็ค่อยดูกันต่อไปนะครับ มากินเบียร์ ลูกพี่เหรอมากินเบียร์เลยเหรอ <laughs> มากินเบียร์เลยเหรอ ไม่ได้เคยกินเลยนะครับ ตั้งแต่อยู่ที่นี่มาเป็นปีๆแล้วมั้งนะไม่ได้แตะเลยนะครับ เมื่อวานเกิด วุ้นเส้นใช่ไหมใช่เมื่อวานวันเกิดของวุ้นเส้นเขา ก็มีคนอวยพรไปเยอะแล้วนี่มันอวยพรจนกระทั่ง มันปิดเลยอ่ะ ปิดช่องทางแชทเลย นะ คือมันปิดกั้นเลยมันไม่ให้เข้าไปได้เลยเพราะอะไรอ่ะเขาอวยพรกันเยอะเกินไปไง <laughs> มีที่ไหน FC วันเกิดตัวเองเนี่ย อวยพรให้กับตัวเองโอ้โหไม่เคยเห็นนะมีแต่คนอื่นเขาอวยพรให้ แต่ตัวเองอวยพรให้ตัวเอง ให้ตัวเองมีความสุขให้ตัวเองอายุมั่นขวัญยืน <laughs> วุ้นเส้นนี่มันประสาทกินหรือเปล่าวะเนี่ย มีแต่คนอื่นเนี่ยเขาอวยพรให้กับตัวเองเอ้ยอวยพรให้คนอื่นคนอื่นต้องมาอวยพรให้ถูกไหม ที่ไหนได้ดันมาอวยพรให้ตัวเอง เขียน อย่างดีเลยนะเป็นคล้ายๆ เป็นการ์ดเลยล่ะ แต่งรูปแต่งอะไรเป็นการ์ดแล้วก็อวยพรให้ตัวเองขอให้เป็นอย่างงู้นขอให้เป็นอย่างนี้ ขอให้ครอบครัว นู่นนี่นั่นนะ แปลกดีเหมือนกันนะ